สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเกี่ยวงาเป็นงาขาวนะคะ ปลูกไว้ครั้งแรกลองปลูกก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวได้หรือยังพอดีโทรถามนะบอกค่าเหลืองก็เกี่ยวได้โอเคเรามาเริ่มเกี่ยวกันเลย วัสดุที่ใช้กรรไกรตัดกิ่งครั้งแรกของเราเป็นยังไงงาเรา เราจะเลือกเอาที่เหลืองนะคะ ที่เขียวเราจะลองเก็บไปดูก่อน มาช่วยกันเกี่ยวก่อนนี่นะ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ค่ะเราเกี่ยวมาแล้วก็จะเป็นนี่ผลผลิตที่ได้งาสี่ร่อง ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมัด เพื่อที่จะเอาไปตาก ไม่รู้ว่าจะถูกขั้นตอนหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นที่เห็นยายเคยทำแล้วทำตามค่ะ ประสบการณ์จริงไม่มี มีแต่ครูพักรักจำค่ะ หลังจากที่เราทำการมัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วเป็นกำแบบนี้ เราก็เอามาผึ่งไว้ ผึ่งทางตั้งนะคะ ใครพื้นที่ไหนมีแดดสะดวกผึ่งแดดก็ได้ แต่ทางเรายังมีฝนอยู่ ก็เลยผึ่งไว้กลางแจ้ง รอดูต่อไปว่าจะใช้ระยะเวลากี่วัน เราถึงจะได้เคาะเขาออกมาเป็นเม็ดงานะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวงาผ่านมาได้สัก1สัปดาห์ งาที่เราตากไว้ก็แห้งกรอบละ ปากเขาก็อ้าละ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ พอปากเขาอ้าปุ๊บเราก็จะทำการเคาะเคาะเคาะ เห็นที่จะต้องยืนนะคะ ก็เขย่าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไม่มีเสียงเม็ดเขาร่วงลงมา
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ค่ะ หลังจากที่เราร่อนงาเสร็จแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้ก็จะมีใบ มีเศษ เนี่ยค่ะ เศษต้นของเขานั่นแหละ เราก็จะทำการร่อน ร่อนเอาเศษออก เศษใบ เศษกิ่งของเขาที่มันแตกมันหัก ลงไป เอาออกจากงาของเราให้หมด จากการหว่านงาแค่กำมือเดียวนะคะ ดู ได้เยอะเลย มันอาจจะมีเศษติดอยู่บ้างนะคะ ไม่เป็นไร มันคืองาดิบ ของเราก่อนที่จะนำไป ประกอบอาหาร หรือเป็นส่วนประกอบของการทำขนมอะไรอย่างนี้เนี่ย คือเวลาเราเอาไปใช้งานคือเราล้างก่อน เราล้างเขาสัก 2-3 น้ำ ล้างแล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ร่อนๆๆอย่างนี้เหมือนกัน คือหน้าเขาไอ้เป็นเศษใบแห้งหรือเศษอะไรอย่างนี้ก็จะลอยขึ้นมา คือเราทำความสะอาดก่อนนำไปใช้ค่ะ มีเศษฝุ่นเศษอะไรเขาก็จะได้หลุดออกไปล้าง เรารับทำการล้าง เม็ดที่ได้เราเอาไป ปลูกต่อได้นะคะ เราเอาไปต่อพันธุ์ได้เลย งาใหม่อย่างนี้หอมๆ คั่วหอมๆ เขาจะมีกลิ่นหอม คั่วหอมแล้วก็ทำขนม โรยหน้าขนม หรือว่าเป็นส่วนประกอบของขนมหวานก็ได้นะคะ จะชวนทานมาก ปลูกไว้ทานเองก็ไม่ต้องปลูกเยอะนะคะ ปลูกสัก ถ้าเมล็ดพันธุ์ประมาณ1ช้อนแกง เราก็จะได้เม็ดงาเยอะอยู่สำหรับประกอบอาหาร ค่ะ เขาจะมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ นี่เราได้เม็ดงาดิบของเราสวยๆ ก็จะมีฝุ่น เห็นไหมคะ คือเป็นจากต้นเขาด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราปลูกบนดินเนาะ มันก็จะติดต้นติดอะไรมา ก่อนรับประทานเราก็ ล้าง 2-3 น้ำ ล้าง จนสะอาดนะคะ อาจจะมากกว่า 2-3 น้ำ เม็ดงาของเราสวยๆค่ะ นี่ งาดิบที่เราได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำประโยชน์และสาระดีๆมาให้ผู้ชมได้ติดตามอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ